กลลวง บ่วงรัก EP 6 นิยายเรื่องนี้เป็นนิยาย BL ชายรักชายผู้แต่ง Angunpuangyai ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ หลังจากเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวาน วายุเดินหน้าเรื่องดูตัวกับหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง ไฟล์ข้อมูลของหญิงสาวคนนั้น ถูกส่งมาให้กับวายุเลือกที่จะนัดดูตัว วายุกดโทรศัพท์ต่อสายถึงบริษัทจัดหาคู่ ปลายสายอธิบายรายละเอียด และขั้นตอนของการนัดเจอกัน วายุถึงกับตาโตเงื่อนไขมากมายของการเจออีกฝ่าย พอได้ยินแบบนั้น เขาก็คิดอีกฝ่ายเรื่องมากจนเขาเริ่มไม่แน่ใจ กับการดูตัวครั้งนี้ หลังจากการกำหนดสถานที่และเวลานัดหมายกันเรียบร้อย วายุเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เรียกเลขาเข้ามาภายในห้องทำงานของตน พรุ่งนี้ผมมีธุระส่วนตัว คุณช่วยเลื่อนนัดในวันนั้นให้ผมด้วย ค่ะบอส วายุตัดสินใจแล้ว เขาต้องแต่งงานกับใครสักคน เพื่อกลบเกลื่อนกระแสข่าวด้านลบ ทันใดนั้น ในสมองของวายุก็นึกถึงใบหน้าของคนที่เขาไม่อยากเจอขึ้นมาคนหนึ่ง อย่างห้ามไม่อยู่ เขาไม่เข้าใจตัวเองเลย สักนิดว่าทำไมเขาถึงคิดถึงปราดเปรื่อง เขาจะใช้โอกาสนี้ ให้ตัวเองได้พบเจอกับใครสักคนที่ใช่ สำหรับตัวเขาเอง ทั้งๆที่จริงแล้ว ภายในใจส่วนลึกของวายุนั้น ยังคงไม่ลืมเรื่องคืนนั้น เขาจึงได้ตัดสินใจหาใครสักคน เพื่อให้ลืมเรื่องราวในคืนนั้นให้ได้ ปราดเปรื่องเห็นบอมเดินเข้ามาภายในห้องทำงานของตนเอง มีเรื่องอะไรน่าละลื่นขนาดนี้ วาลียอมใจอ่อนคืนดีกับนายแล้วหรือไง นายพูดถูก ก็เพราะพี่วายุช่วยพูดให้ฉัน วาลีถึงได้ยอมหายโกรธ แต่แกน่ะมันเพื่อนเลวจริงๆ พอฉันเข้าตาจน กลับถึงขั้นหนี ทิ้งฉันไว้ซะอย่างนั้น แล้วนี่ตอนนี้นายได้คุยกับพี่วายุแล้วหรือยัง แกจะช่วยคุยให้ฉันหรือไง หรือคิดจะเอาคืนฉันอีกล่ะ บอม ฉันขอบอกนายไว้ก่อนเลยนะ ยังมีเรื่องอีกมากมายที่วาลียังไม่รู้ หลายเรื่อง ถ้าหากนายยังไม่อยากเป็นพ่อม่ายแล้วก็ อย่าสร้างปัญหาให้กับฉัน เป็นครั้งแรกที่บอมรู้สึกรังเกียจเพื่อนคนนี้จริงๆ กล้าเอาเรื่องไม่ดีในอดีตของเขามาข่มขู่ ปราดเปรื่องนั่งนิ่ง มองบอมที่มาหาเขา ด้วยสีหน้าเบิกบาน ช่วงนี้นายดูไม่เป็นกังวล เรื่องของพี่วายุเลยนะ ฉันรู้สึกดีใจจริงๆ ที่นายตัดใจจากพี่เขาได้สักที พอดีวันเนี้ย วาลีบอก พี่วายุเขากำลังเตรียมนัดดูตัวที่โรงแรม ปาดเปิงเหลตามองคนที่ยั่วอารมณ์โมโหของเขา ขอบใจที่อุตส่าห์มา ถึงที่บริษัทนี้ เย็นนี้ฉันจะแวะไปหานาย พร้อมกับรูปที่นายแอบถ่ายกับผู้หญิงคนอื่น ให้วาลีดูดีไหม นายจะได้ไม่กล้ามาวางท่าที่นี่ไอ้เพื่อนเวรบอมคิดในใจ เมื่อก่อนปาดเปิงไม่ใช่คนที่จะกล้าใช้ลูกไม้สกปรกกับเขาอย่างนี้ ตั้งแต่มีความรัก ทำให้เพื่อนคนที่เคยนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยใส่ใจอะไรพิเศษ กลับกล้ามางัดข้อกับเพื่อนสนิทอย่างเขา ถึงได้ว่า เพื่อนจะดีไม่ดีให้ดูตอนที่ลำบาก นับตั้งแต่ปาดเปลืองเจอกับวายุ แทนที่ปาดเปลืองจะช่วยเขาที่เป็นเพื่อน กลับผลักไสเขาให้เผชิญหน้ากับปัญหาเอง อย่างไรก็ตาม เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป ในเมื่อสู้อีกฝ่ายไม่ได้ ทำไมไม่ให้คนที่สามารถกำราบอีกฝ่ายจัดการแทนล่ะ ปาด ฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนสนิทของฉันมานาน ฉันเลยจดสถานที่และเวลามาให้กับนาย บอมยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ปาดเปลือง เขาเหลือบมองดูเพียงนิดเดียว แล้วกล่าว ฉันจะแน่ใจได้ยังไง ว่าแกไม่เล่นลูกไม้อะไรกับฉัน งั้นฉันก็คงไม่เห็นว่ากระดาษแผ่นนี้จะมีประโยชน์อะไร นายลืมเรื่องนี้เถอะนะปาด บอมขยำกระดาษแผ่นนั้นจนกลายเป็นก้อนกลม แล้วโยนลงถังขยะ ฉันกลับละปาด ทันทีที่บอมเดินออกไปจากห้อง ปาดเปิงรีบลุกไปหยิบเศษกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาจากถังขยะ แต่น่าเสียดายที่ปาดเปิงไม่ทันเห็นสายตาที่จ้องมอง การกระทำของเขาอยู่ที่ประตูหน้าห้องทำงานของเขา โถ่เอ้ยทำเป็นไม่สนใจ แต่สุดท้ายก็รีบเก็บทันที บอมคิดในใจแล้วเดินออกไป พร้อมกับรอยยิ้มกุ้มกิ่ม ช่วงเที่ยงก่อนเวลานัดดูตัว วายุกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อให้เหมาะกับการนัดเจอกันครั้งแรก หลังจากการแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย เขาก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงแรมที่นัดหมาย เวลาบ่ายโมง หญิงสาวที่เป็นคู่ดูตัวของวายุก็ปรากฏตัว คนรอบข้างให้ความสนใจต่อสาวสวยผมบลอนด์ ที่เดินเข้ามาภายในโรงแรมอย่างสง่างาม เธอโดดเด่นกระทั่งชายหนุ่มหลายคน เผลอเหลียวหันมองไม่หยุด วายุมองหญิงสาวที่เดินเข้ามาภายในห้อง พร้อมกับพนักงานต้อนรับ เธอสวมชุดเดรสสีฟ้าน้ำทะเล ผมสีบลอนด์ยาวสลวยประบ่า ใบหน้าแต่งแต้มเล็กน้อย วายุรู้สึกหวั่นไหวอย่างห้ามไม่อยู่ เธอสวยกว่าในรูปที่เขาเห็น วายุลุกขึ้นยืนเลื่อนเก้าอี้ให้กับหญิงสาว ขอโทษที่ให้คุณรอนาน ฉันหลงทางนิดหน่อยนะคะ คุณวายุคงไม่โกรธฉันนะคะ ไม่เป็นไรครับคุณมาเรีย ตัวจริงคุณดูดีกว่าในรูปเยอะ จนผมเผลอละสายตาจากคุณไม่ได้เลย วายุกล่าวชมหญิงสาวไม่หยุด ทั้งรูปร่างหน้าตา กระทั่งการศึกษา และการวางตัวของเธอ วายุรู้สึกว่าตนเองตัดสินใจเลือกหญิงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ขณะที่อาหารกำลังเข้ามาเสิร์ฟภายในห้อง กลับมีคนที่ไม่ได้รับเชิญ มานั่งอยู่ข้างกายของวายุอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว อีกทั้งยังสั่งอาหารเพิ่มอีกชุดตามใจชอบ โดยไม่มองสายตาที่กำลังลุกเป็นเปลวไฟ ของใครบางคนที่กำลังนั่งไม่ติดเก้าอี้ ตอนที่มองเห็นปาดเปลืองเดินเข้ามาภายในห้อง วายุอดไม่ได้ที่จะกล่าวคำด่าอีกฝ่ายภายในใจ ใครจุดธูปอัญเชิญหมอนี่มา ทำลายบรรยากาศดีๆของเขา ยังไม่ทันออกปากไล่คนหน้าด้าน ก็ถือวิสาสะสั่งอาหารอย่างไม่สนใจ สุดท้ายวายุได้แต่จ้องมองด้วยสายตาที่แสดงออกให้อีกฝ่ายไสหัวไปจากห้องนี้เสียที แต่ที่ไหนได้ ปาดเปลืองกลับวางตัวนิ่งเฉย พูดคุยกับคู่ดูตัวของเขา ราวกับตัวเองมาหาคู่ซะเอง วายุยิ่งมองยิ่งรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง ภายในใจของเขาภาวนาให้ปาดเปลือง รีบออกไปจากห้องนี้เร็วๆ ผมขอตัวไปห้องน้ำสักครู่นะครับ คุณมาเรีย หญิงสาวพยักหน้า เมื่อเดินมาถึงประตูห้องน้ำ วายุกระแทกประตูปิดอย่างแรง ทั้งที่เรื่องดูตัวครั้งนี้ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดกับใครทั้งนั้น นอกจากเลขาส่วนตัวของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น วายุหยิบโทรศัพท์กดโทรหาเลขาทันที เรื่องนัดดูตัวของผมวันนี้ คุณได้บอกกับใครบ้างไหม ปลายสายนึกอยู่ครู่หนึ่ง จึงบอกว่า คุณวาลีให้ฉันรายงานทุกเรื่องของบอสให้เธอฟัง เพราะเธอเป็นกังวลว่าบอสอาจจะคิดมาก กับเรื่องข่าวลือที่เกิดขึ้น ฉันเลยโทรบอกเธอ ทุกเรื่องของบอสให้กับคุณวาลีฟังทุกวัน วายุขมวดคิ้ว ดี งั้นต่อไป เธอไม่ต้องมาทำงานเป็นเลขาให้กับฉันอีกแล้ว บอสคะ ฉันทำผิดอะไร ผมเป็นนายจ้างของคุณ แทนที่คุณจะเก็บความลับของผม แต่คุณกลับบอกทุกอย่างให้กับน้องสาวผมรู้โดยพลการ หากผมต้องการให้เธอรู้ ผมสามารถบอกเธอเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องผ่านคุณ ขอโทษค่ะบอส วายุกดวางสายอย่างอารมณ์เสีย ขณะที่วายุเดินออกไปอย่างใจลอย เขาเดินชนเข้ากับแผงอกของใครบางคน ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ พอวายุเงยหน้าขึ้น เขากลับต้องเจอคนที่ไม่อยากเจอเสียได้ วายุเดินอ้อมปาดเปลือง ทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำดังขึ้น พี่ไม่ต้องกลับไปแล้ว เพราะคุณมาเรียเธอขอตัวกลับไปทำธุระส่วนตัว วายุไม่สนใจคำพูดของปาดเปลือง เขายังคงเดินกลับไปที่ห้อง ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปภายในห้อง มีเพียงพนักงานกำลังเก็บจานที่อยู่บนโต๊ะ เพื่อเคลียร์ห้องให้กับลูกค้าท่านต่อไป วายุไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ตนเองไปห้องน้ำ ถ้าหากไม่มีใครพูดอะไรให้เธอเข้าใจผิด มาเรียคงไม่รีบร้อนหนีไปทันที หลังจากที่เขาไม่อยู่ วายุกัดฟัน ปาดเปลือง ถ้าหากไม่สามารถนัดดูตัวคู่นี้ได้สำเร็จ ก็เท่ากับว่าไม่มีการนัดเดทอีกฝ่ายครั้งต่อไป ถึงแม้ปาดเปลืองจะไม่รู้เพราะอะไร แต่เขาก็รู้ว่าวายุกำลังโกรธ เมื่อสังเกตเห็นบรรยากาศรอบข้างที่ดูกดดัน พี่วายุคงไม่คิดว่าเป็นฝีมือของผมใช่ไหม วายุหันกายกลับ แววตาเป็นประกายไฟ ไม่มีแม้แต่คำพูดออกมา เขาย่างกายเดินผ่านปาดเปลือง เรื่องที่เธอไม่รอพี่ ไม่ได้อยู่ในแผนการของผม ถึงแม้ผมมาขัดขวางพี่กับเธอเท่านั้น แต่เท่าที่ผมดู เธอก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับพี่สักเท่าไหร่ ทำไมพี่ต้องเสียเวลา เพื่อวิ่งตามหาใครสักคนที่พี่ก็ไม่รู้กระทั่งนิสัยที่แท้จริง พี่เคยลองถามหัวใจตัวเองดูบ้างไหม พี่รู้สึกหวั่นไหวกับใคร คิดถึงคนคนนั้นตลอดเวลา ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น ปกติปาดเปลืองมักจะเก็บอารมณ์ของตัวเองเสมอ นับตั้งแต่ที่เขาเจอวายุ ทุกครั้งเขามักจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร วายุก็มองว่าเขาเป็นคนผิด ดังนั้นเขาควรปล่อยให้อีกฝ่าย มีเวลาในการตัดสินใจ เขาเชื่อว่าวายุคงไม่มีทางลืมคืนวันที่เร่าร้อนบ้าคลั่งที่ทั้งคู่ผ่านกันมาด้วยกันอย่างแน่นอน ถึงแม้วายุจะไม่รู้ว่าคืนนั้นเป็นครั้งแรกของปาดเปลืองเช่นเดียวกัน กระทั่งตัวเขาเองยังคงคิดถึงค่ำคืนนั้นตลอดเวลาที่อยู่เพียงลำพังคนเดียว สำหรับปาดเปลืองที่ผ่านมา เขาไม่เคยเชื่อในความรักแรกพบ แต่หลังจากที่เขาได้ใกล้ชิดวายุ เขารับรู้ได้ถึงรักแรกพบเป็นอย่างไรกับตนเอง วายุนิ่งฟังอยู่ชั่วขณะ นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกสับสน ระหว่างความรู้สึกภายในใจ กับการอยากเป็นผู้ชนะ เขาควรถอยหรือหันไปฟังคำพูดของปาดเปลืองดีไหม ทุกคำพูดของปาดเปลืองตอกย้ำเข้าไปภายในหัวใจของวายุ ความรู้สึกหวงเหวง ภายในใจนี้คืออะไร คงเป็นเพราะตั้งแต่น้องสาวของเขาแต่งงาน นั่นทำให้เขารู้สึกอ้างว้างขึ้นมา มันคงเป็นแบบนั้นแน่นอน วายุตัดสินใจเดินจากไป โดยไม่มีความรู้สึกลังเลภายในใจ นี่จะมานั่งอยู่ที่บ้านของฉันเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะเว้ย หัดเกรงใจเจ้าของบ้านบ้างเถอะ ฉันขอร้องแกละปาด ให้ฉันได้มีช่วงเวลาส่วนตัวบ้างเถอะ แกได้โปรดกลับไปสักที บอมนั่งวิงวอนให้ปาดเปิงกลับไปบ้านของตัวเอง ทั้งที่นี่ก็เวลา5 ทุ่มแล้ว ไม่รู้จักสงสารเจ้าของบ้าน ที่ต้องมานั่งเป็นเพื่อน แทนที่จะได้นอนแท้ๆ นายจะนั่งในบ้านของฉันอีกนานไหม ถ้านายยังไม่กลับอีก ฉันจะไปนอนแล้วนะ นั่งเป็นเพื่อนหน่อยสิ ฉันยังไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว แล้วคิดฟุ้งซ่าน ปาด แล้วแกจะเป็นไหม ที่ต้องมานั่งบ้านคนอื่นให้เขาลำบากใจด้วย แกกลับไปเถอะ ฉันขอร้อง เมื่อก่อนแกไม่ได้เป็นคนงี่เง่าแบบนี้ซะหน่อย บอมถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย มีอะไรพูดมาเลยดีกว่า ปาด ต่อให้นายนั่งแบบนี้ทั้งคืน ก็ไม่มีทางแก้ปัญหาได้หรอก หลังจากนั้นปาดเปลืองก็พูดให้ฟังในสิ่งที่ติดอยู่ภายในใจของตนเองออกมาจนหมด มิน่าล่ะ ที่แท้ อย่างนี้นี่เอง งั้นนายลองอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปเจอหน้าพี่วายุสักพัก บางทีเรื่องอาจจะดีขึ้น ฉันเองก็คิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ทำยังไงได้ สมองกับหัวใจของฉัน มันสวนทางกันอย่างที่ห้ามตัวเองไม่ได้ เอาน่า รู้จักอดทนซะบ้าง เรื่องอย่างนี้ ยิ่งนายเร่งรัดกับยิ่งแย่กว่าเดิม โดยเฉพาะเรื่องของความรัก มันต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่รุกจนอีกฝ่ายกลัวกระทั่งไม่อยากเห็นหน้าของนาย เชื่อฉันเถอะ เรื่องความรัก บางครั้งต้องรอจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม เท่าที่ฉันดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองแล้ว บอกได้ว่า พี่วายุอะตอนนี้ แค่สับสนอยู่เท่านั้น ปาด นายไม่ต้องกังวลใจหรอก ถึงยังไงพี่วายุก็เป็นของนายแล้ว แค่เพียงนายรอ ให้เขารู้ใจของตัวเองก่อนก็เท่านั้นเอง จากนั้นนายค่อยทำทีเป็นไม่สนใจ แค่นี้พี่วายุก็อยู่ในกำมือของนายแล้ว บอมหัวเราะราวกับผู้ชนะ สีหน้าเจ้าเล่ห์ของบอม ทำเอาปาดเปลืองสายหน้าไม่หยุด โปรดติดตามตอนต่อไป